ค่ะพี่ธัญญาวันนี้อ่ามาเป็นเจ้าภาพด้วยใช่ไหมคะ
ก็วันนี้ก็เป็นเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับวันสุดท้ายคืนวันสุดท้ายของอ๋อม แล้วก็ จะมีวันเผาวันที่ ยี่สิบแปด วันเสาร์เสาร์นี้ครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกใจหายครับน้องอ๋อมเป็นคนที่สนิทมากๆคนหนึ่งเลยก็อยู่ด้วยกันมา นานแล้ว ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกเอมี่ต้าเตอร์อะไรพวกนี้ครับ ก็ เสียใจครับที่ที่น้อง จากไปนะครับแต่ก็ อีกใจหนึ่งก็ ก็คิดว่าน้องก็คงไม่ต้องทรมานแล้วแล้วก็ อยากให้อ๋อมไป สู่ภพภูมิใหม่ที่ดีกว่าเดิมครับ
พี่พี่เป็กพี่ธัญญาเองได้เอ่อทราบอาการป่วยของพี่อ๋อมมาก่อนหน้านี้
ก็ทราบมาตลอดครับทราบมาตั้งแต่แรกเลยแล้วก็จนผ่าตัดจน มาสุดท้ายเนี่ยสองเดือนสุดท้ายนี่ที่ไม่ได้คุยกัน ปกติผมเขาก็จะทักมาตลอดเวลาแต่ว่าผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะครั้งสุดท้ายที่เจอกันเขาดีขึ้นเยอะแล้ว ก็รู้อีกทีก็ตื่นมาแล้ว ข่าวเห็นข่าวเลย ตกใจมาก ไม่ไม่ ไม่เคยได้อยู่ในสมองเลยว่า อ๋อมจะไปเร็วขนาดนี้ครับ
แสดงว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกับพี่เป๊กนี่คือพี่อ๋อมไม่ได้มีอาการหรือไม่ได้มีบ่นอะไร
ไม่มีเลยครับอ๋อมไปหาที่บ้านก็ยังปกติ ปกติเลยครับคือเราก็ไม่ได้เคยนึกว่าเขา จะหายปกติแล้วด้วยซ้ำไป ก็ เห็นมาบอกว่ามาสุดตอนหลังนี่ผมก็ไม่ได้ทราบเรื่องเลยแล้วก็ไม่มี ใครบอกเลยเพื่อนสนิทสนิทจริงๆก็ไม่ค่อยน้อยคนที่จะรู้ครับ
อืมอย่างระหว่างทางพี่อ๋อมเขาสู้ยังไงบ้างกับการเผชิญโรคนี้
เขาเขาเขาสู้มากเลยครับเพราะว่าอย่างตอนที่ผมไปเยี่ยมอะไรเงี้ยตอนก่อนเขาผ่าตัด ผมไปส่งเขาเข้าห้องผ่าตัดด้วย ครั้งแรกก็ เขาก็ไม่อยากให้ใครเห็นเขาในสภาพที่ไม่ดีอ่ะคือเขาบอกพี่เป๊กขอถ่ายรูปหน่อยนะแต่ว่าผมจะเอาเก็บไว้แต่พี่อย่าโพสนะอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่อยากให้ใครเห็นตอนที่เขาแบบผมร่วงอะไรแบบนี้ครับเพราะน่าสงสารเขาสู้ครับ สู้มาจนสุดท้ายเนี่ยก็พยายามเขาก็ทำอะไรหมอให้ทำทุกอย่าง
อืม
เขาทำตามทุกอย่าง ทั้งคีโมที่ต้องเข้าไปทุกๆสองอาทิตย์เท่าที่ผมจำได้นะสับไปสับมาเป็นเวลา โอ้โหเกือบเกือบครึ่งปีมั้งครับ สี่ห้าเดือนที่เขาทำก็คงต้องอดทนแล้วก็ ทนเจ็บพอสมควร
อืมในฐานะเราเป็นพี่ชายเราให้กำลังใจน้องคนนี้ยังไงบ้างเพราะเขาเหมือนเขาจะสู้มาโดยตลอดโดยที่ไม่บอกใครเลยเขาเป็นคนไม่ค่อยบอกใครไม่อยากให้ใครเป็นห่วง
คือ เรามานั่งอ่านไลน์ครั้งที่หลังเรายังเรายัง สะเทือนใจเลยนะว่าแบบว่า คือน่าน่า แม่ถ้าย้อนกลับไปได้แล้วคงดูแลน้องดีกว่านี้เพราะว่าไม่รู้ว่า จะเป็นจะเร็วขนาดนี้ ผมก็พยายามให้กำลังใจตลอดไปเยี่ยมตลอดเวลาที่เขาเข้าโรงพยาบาลหรือให้คีโมก็พยายามไปนะครับ
อืม
พยายามไปให้มากที่สุด แล้วพอเขาหายออกมาแล้วเนี่ย เราก็ได้เจอกัน ก็ปกติดีจน สองเดือนสุดท้ายเนี่ยแค่นั้นเอง
อืมอย่างเมื่อกี้พี่เป๊กได้ไปบอกลา น้องยังไงบ้างครับผมท่านเลย
ก็บอกว่าให้น้องเดินทางปลอดภัยนะแล้ววันมีวันหนึ่งถ้าเกิดว่า เป็นไปได้เราคงมีวันที่จะพบกันอีกเพราะว่าผมก็รักอ๋อมมาก น้องเป็นน้องรักคนหนึ่งที่รักมาก
อย่างพี่ย่าได้บอกลาครั้งสุดท้ายกับพี่อ๋อมยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ก่อนที่เขาจะเข้าห้องผ่าตัดค่ะตอนนั้นไปคุยโทรศัพท์แล้วก็ ส่งสายให้คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้กำลังใจ
อืม
เขาค่ะตอนนั้นแต่ว่าเสียงเขาก็ยังดูแบบสดใสร่าเริงดีอะค่ะ
อืม
เร็วไปเนาะมันสั้นไปนะ
อืม
พี่เป๊กค่ะอย่างที่เมื่อกี้พี่เป๊กได้บอกไปว่าคือยกพี่อ๋อมเป็นน้องพี่เป๊กประทับใจอะไรยังไงในตัวพี่อ๋อมบ้าง
คืออ๋อมก็เป็นกลุ่มเดียวกับพวกเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรามีอะไรเราก็จะช่วยเหลือกันเสมออ๋อมเป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นที่ อยู่ด้วยกันในกลุ่มเดียวกัน เจอกันแทบทุกอาทิตย์ มีเอมมี่มีซีมีเตอร์มีพอสต้องมีอ๋อมนะครับ มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็นะก็ขอให้น้อง ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็เดินทางปลอดภัย
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แป๊บนึงค่ะยิงยิงเสร็จแป๊บ
ภาพนี้กล้องกลางนะครับหนึ่งสองสาม
ตรงนี้ต่อค่ะ